สบายดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามเย็น มานั่งชมวิวริมสระพี่น้อง สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า ปูนนี่ มันดีบ่ ใสขึ้นได้พี่น้อง มื้อนี้กำลังเป็นมื้อที่เท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ 5 มื้อนี่ล่ะ 4 มื้อ เริ่มใสขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วน้ำก็ได้ สีเริ่มเปลี่ยนจากสีขุ่นเป็นสีแบบว่า เป็นสีตมก็เลยกลายเป็นสีแบบใสๆ ในจักหน่อยเลย ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง รอดูอีกจัก 10 กว่าวันว่ามันสิใสบ่ ถ้ามันบ่ใสก็แสดงว่าปริมาณมันบ่เพียงพอ อากาศก็ดีดี อันนี้คือนั่งอยู่ริมน้ำ พอริมน้ำสิมีบ่อนนั่ง เข้ามาทักทายสบายดีพี่น้องเด้อจ้า พี่น้องจ้า เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าไปถ่าเอารถจนค่ำ เพราะว่าเอารถไปเปลี่ยนแร็คพาวเวอร์ มัน อันนี้แร็คพาวเวอร์มันแตก คือว่าล่ะพี่น้อง ถนนบ้านเฮา ถนนบ้านเฮามันบ่ดีนะ รถก็เพไวเวลาขับนะ ต้องค่อยขับไป โตนขุมโตนหยังสลัด มานั่งชมวิวริมน้ำ กับบรรยากาศดีๆ แล้วก็อยู่คนเดียวจ้า ตื่นมากะหดผัก ค่ำมากะหดผัก ส่ำนั้นละเวียกข่อย บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้าพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ไปดอกจ้า เพราะว่าคุณทรัพย์ไม่มี ไม่มีคุณทรัพย์แล้วก็ไม่กล้าไปไหน เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งน้ำ พี่น้องรีวิวน้ำว่ามันใสขึ้นแตกต่างจากเก่าบ่ แตกต่างเด้ เริ่มเป็นสีแบบว่า เป็นสีขุ่นที่บ่ขุ่นแฮงนะ แต่ก่อนสิเป็นสีขุ่นแบบสีขี้ตมไปเลยนะ อันนี้เริ่มใสขึ้นแล้ว เพราะว่าเห็นเพิ่นรีวิวในยูทูบว่าต้องใช้เวลาแบบว่า ประมาณเป็น 10 มื้อพู้นแหละเพิ่นว่า เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง อันนั้นกระสังหอยข่อย นี่ มันใสขึ้นเด้พี่น้อง ใสจากเก่าหลายเติบอยู่ แต่ก่อนมันสิขุ่นแบบแดงแฮง เป็นน้ำขี้ตมเนาะ เพราะว่าสระปีแรก แต่เขาว่าใส่ขี้งัวขี้หมูกะใส ใสงามพร้อม เพราะว่าเห็นเนาะ สระอ้ายก็ใส่ขี้งัว แต่เฮาบ่มีขี้งัว ก็เลยซื้อปูนมาใส่ โอ้ย สิไปไสดีเด้พี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นๆ แล้วพี่น้องสิว่า โอ้ย วนเวียนอยู่แต่ในเฮือนในซานแหละ น่าเบื่อ จักถ่ายหยังให้เบิ่ง ที่ถ่ายก็คือเข้ามาทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด สบายดีบ่ แล้วก็มาเบิ่งน้ำสระ ถ้าบ่ใสข่อยสิเอาสารส้มได้มาลงบัดนี้ เพิ่นว่าสารส้มก็ดี เพิ่นว่าใสไวพร้อมภายใน 24 ชั่วโมง หรือว่า แต่ว่าพวกผงเขียวนะ มันมีเวลาคือว่า 40 กว่ามื้อกะ 40 กว่ามื้อกะเซา เซาไอ้ดี เซางาม เพราะว่านี่ไปเฝ้าเอารถจ้า รถเปลี่ยนแล็กพาวเวอร์ โอ้ย มีรถใหญ่กับพี่น้องเอ้ย บัดยามมันเป็นมากะจุก จนบ่มีเงิน จุก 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 ขอขอดซ่อม ว่าทางแถวบ้านมันก็บ่ค่อยดี ผักบุ้งข่อยก็งามแล้ว โอ้ย เสียดายจังเด้ พี่น้องเอ้ย อยู่แต่เฮือน บ่มีทางไปทำมาหากิน แต่บ้านนอกก็ไปก็บ่ได้พ้อ เพิ่งจะหดต้นไม้แล้ว ไม่ยายบ้าน เลยมาไปกันแยง เบิ่งเด้ เฮือนก็บ่ได้งาม ว่าสิถ่ายหยังดีเด้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ได้เงินจั่งสิสั่งปูนสั่งหินมาก่อ พอบ่ว่าง พอได้มีเวียกเฮ็ด โอ้ เฮ็ดหยังดีเด้ พอสิบ่ว่าง ปลูกแต่ผักแต่หญ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย แค่เข้ามาทักทายสบายดีพี่น้องเท่านั้นล่ะจ้า มันบ่มีหยังน่าเบิ่งดอกคลิปพอลล่านะ เพราะพอลล่ามันไปใส่อยู่แต่เฮือน หดผักหดหญ้า หดข้าวโพด หดผักบุ้ง หดผัก เต็มกำลังงาม โอ้ย จะสิถ่ายอยู่เด้ กับข้าวคือวันนี้ก็สิเสนอเมนูผัดกะเพราจานเดียวนั่นแหละค่ะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก พอนั่งอยู่คนเดียว กินผัดกะเพราแล้วก็แล้ว อากาศเย็นๆ แล้วก็เหงาพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแล้วก็ออกเหงาๆ จะได้บ่รู้ โอ้ย สิถ่ายหยังเด้ พี่น้องอย่าเบื่อ อย่าฟ้าวเบื่อพอลล่าเด้อ เดี๋ยวมีเวลาก่อน พอลล่าจะไปหาหมู่ ตอนนี้ก็อยู่งอกแงกก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้าไปแหละ อยากให้มันแล้ว พอปลูกคนเดียวเนาะ ถ้าปลูกหลายคนก็ยังว่าพอสิแล้วไว ก็แก๊กๆ อันนี้แบบต่อเติมไปเรื่อยๆ แต่อากาศหนาวเด้อพี่น้อง เมืองไทยอากาศหนาวบ่จ้า แดด ขนาดค่ำแล้วยังแดดอยู่ โอ้ย จักสิว่า จักสิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย คันว่าเข้าไปบ้านก็บ่ได้พ้อบ่าวปีศาจเด้ ไปของตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 5 คันว่าเมียก็ออกโคก เพิ่นไปได้หาเห็ดบด ก็ได้เห็ดบดหลายอยู่ พี่น้องจ๋า คันซั่นสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากคิดถึงแม่ขาวด้วยเด้อ คิดฮอดแฮง วันศุกร์ลมกัน บ๊ายบายพี่น้อง เลิฟยู ข้อยอยากคนไปบ้านแล้ว ข้อยอยู่ผู้เดียวแล้ว เจ้าข้อยสิถ่ายอิหยัง